สวัสดีค่ะนักเรียน คลิปการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่อง ความสัมพันธ์ของเวลาตอนที่สอง เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเวลา จากคลิปที่เราเรียนไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะคะ ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลา หนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาที หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาที หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งสัปดาห์เท่ากับเจ็ดวัน หนึ่งเดือนเท่ากับสามสิบวันหรือสามสิบเอ็ดวัน หนึ่งปีเท่ากับสิบสองเดือน หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวัน นักเรียนคะ ในเรื่องความสัมพันธ์ของเวลา ยังมีข้อตกลงดังนี้ ถ้าไม่ระบุว่าเป็นเดือนใดหรือปีใด ให้ใช้ข้อตกลงดังนี้ คือหนึ่งเดือนจะเท่ากับสามสิบวัน หนึ่งปีเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าวัน และหนึ่งปีเท่ากับห้าสิบสองสัปดาห์ค่ะ ได้เวลาฝึกทักษะอีกแล้วนักเรียน ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียน หน้าสองร้อยยี่สิบเจ็ด กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ นักเรียนมาดูข้อที่หนึ่ง ให้โยงเส้นจับคู่ข้อความทางซ้ายกับทางขวา ที่สัมพันธ์กันนะคะ แต่ว่าของคุณครูนะคะจะไม่ได้โยงเส้นให้ คุณครูจะเฉลยคำตอบให้นะคะ แล้วให้นักเรียนลองพิจารณาว่าคำตอบของคุณครูของนักเรียนตรงกันไหม สามร้อยหกสิบ วินาทีจะเท่ากับ นะคะ หก นาที สองร้อยสอง นาทีล่ะคะ ตัวเลือกก็คือ สามชั่วโมง ยี่สิบสอง นาที ข้อสามนะคะ สี่นาที สิบเอ็ด วินาที จะจับคู่กับ สองร้อยแปดสิบเอ็ด วินาที ต่อไปข้อที่สี่ แปดสิบเก้า ชั่วโมงบ้าง สามวันกับ สิบเจ็ด ชั่วโมง ข้อห้าค่ะ นักเรียน สองชั่วโมง ห้าสิบ นาที หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาทีนั่นเอง เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราไปต่อกิจกรรมในหน้าถัดไปกันนะคะ มาต่อที่ข้อหกกันนะคะ เจ็ดสิบห้า วันค่ะ คำตอบคือ สองเดือน สิบห้า วัน ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ หกสิบ สัปดาห์ค่ะ หนึ่งปีแปดสัปดาห์ ข้อแปดนะคะ เก้าสัปดาห์ห้าวันค่ะ จับคู่กับ หกสิบแปด วันนั่นเอง ข้อเก้าค่ะ ยี่สิบสาม เดือน คู่กับ หนึ่งปี สิบเอ็ด เดือน และสุดท้ายข้อที่สิบค่ะ สี่ร้อยยี่สิบห้า วัน โยงคู่กับ หนึ่งปี หกสิบ วันนั่นเองนะคะ นักเรียนทำได้ถูกต้องหรือเปล่าคะ คิดว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยต้องทำถูกเลยทั้งสิบข้อค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมถัดไปกันนะคะ มาฝึกทักษะกันต่อค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า สองร้อยยี่สิบแปด ข้อที่สอง เติมคำตอบ แบบฝึกหัดที่หนึ่ง แม่ทำไข่เค็ม โดยเริ่มดองไข่ในโหล วันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และนำไข่ออกจากโหล วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โจทย์ต้องการทราบว่า แม่ดองไข่นาน กี่สัปดาห์กี่วัน วิธีคิดนะคะ ก็จะมีนะคะหลายแบบ แต่นักเรียนมาดูตัวอย่างวิธีคิดของคุณครูค่ะ คุณครูนำนะคะ ยี่สิบสี่ ลบเก้า ยี่สิบสี่ ก็คือวันที่คุณแม่นะคะ เริ่มนำไข่ออกมา ลบด้วยวันที่เก้าก็คือเริ่มดองไข่เค็ม แล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่งในที่นี้ก็คือบวกของวันที่เก้าเข้าไป ก็จะได้เท่ากับ สิบหก วัน จะได้ นักเรียนก็ทราบอยู่แล้วว่า หนึ่ง สัปดาห์มี เจ็ด วัน เราก็นำ สิบหก หาร เจ็ด จะได้ สอง เศษ เจ็ด ดังนั้น สิบหก วันก็จะได้เท่ากับ สอง สัปดาห์ สอง วัน สามารถใส่คำตอบได้เลยค่ะว่าแม่ดองไข่นะคะ นาน สอง สัปดาห์กับอีก สอง วันค่ะ ข้อสอง ดนตรีเริ่มแสดงเวลา สิบหก นาฬิกา และสิ้นสุดเวลา สิบแปด นาฬิกาสี่สิบห้า นาที โจทย์ต้องการทราบว่าการแสดง การแสดงดนตรีใช้เวลานานกี่ชั่วโมงกี่นาที คุณครูจะคิดนะคะ โดยใช้รูปภาพ เริ่มแสดงตอน สิบหก นาฬิกา ถึง สิบเจ็ด นาฬิกา เป็น หนึ่ง ชั่วโมง สิบเจ็ด นาฬิกา ถึง สิบแปด นาฬิกา อีก หนึ่ง ชั่วโมง รวมเป็น สอง ชั่วโมง และจาก สิบแปด นาฬิกา ถึง สิบแปด นาฬิกาสี่สิบห้า นาที ก็คือช่วงระยะเวลา สี่สิบห้า นาที ดังนั้นการแสดงก็จะใช้เวลาทั้งหมด สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที สามารถใส่คำตอบลงไปได้เลยว่า การแสดงดนตรีใช้เวลานาน สอง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีค่ะ ข้อสาม ถนนสายหนึ่ง เริ่มสร้างวันที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบ สร้างเสร็จวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โจทย์ต้องการทราบว่าถนนสายนี้ใช้เวลาสร้างนานกี่ปีกี่เดือน มาดูวิธีคิดของคุณครูค่ะ คุณครูจะคิดโดยการตั้งคำนวณนะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็เห็นคำตอบที่ชัดเจนนะคะ เรานำพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมีนาคมก็คือเดือนสาม วันที่สิบ ขึ้นตั้งก่อน เพราะเป็นระยะเวลาที่สร้างเสร็จ ลบด้วยเวลาเริ่มก็คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนสิบเอ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนพฤศจิกายน วันที่สิบ เช่นกัน นำมาลบกันจะเห็นว่า สิบลบสิบ จะได้เท่ากับศูนย์ เดือนนะคะ สามลบสิบเอ็ด ไม่ได้ เราจึงต้องไปยืมปีพศมาหนึ่งปี ซึ่งหนึ่งปีจะได้เท่ากับ สิบสอง เดือน นำ สิบสอง บวกกับสามเดือนที่มีอยู่ ก็จะได้เท่ากับ สิบห้า เดือน สิบห้าลบสิบเอ็ด ได้เท่ากับ สี่ เดือน พศ จากถูกยืมไปหนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่งนะคะ ลบศูนย์ก็จะได้เท่ากับหนึ่งปี ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะได้เท่ากับ หนึ่งปีสี่เดือน ถนนสายนี้ใช้เวลาสร้างนาน หนึ่งปีสี่เดือนค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากหน่วยในเรื่องของความสัมพันธ์ของเวลา ในเรื่องของการเปลี่ยนหน่วยเวลาจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย และจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ มีวิธีการคิดอย่างไร การเปลี่ยนหน่วยเวลาจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย ใช้การคูณ เช่น เปลี่ยนสองนาทีเป็นวินาที จะได้ สองนาที คิดเป็นนำสองคูณหกสิบ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที และการเปลี่ยนหน่วยเวลาจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ ใช้การหาร เช่น เปลี่ยน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีเป็นชั่วโมง จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที คิดเป็นนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร หกสิบ จะได้เท่ากับ สาม ชั่วโมง มาร่วมสรุปบทเรียนไปพร้อมๆกับคุณครูกันนะคะ การเปลี่ยนหน่วยเวลาจากหน่วยใหญ่เป็นหน่วยย่อย เราจะใช้การคูณ เช่น สอง นาที เป็นกี่วินาที วิธีคิด สอง นาที นำสอง คูณ หกสิบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที และการเปลี่ยนหน่วยเวลาจากหน่วยย่อยเป็นหน่วยใหญ่ เราจะใช้การหาร ตัวอย่างเช่น เราจะเปลี่ยน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ให้เป็นชั่วโมงนะคะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วย หกสิบ ได้เท่ากับ สาม ชั่วโมง และสุดท้ายเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้และความเข้าใจในเนื้อหา เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเวลา ให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด หน้า หนึ่งร้อยสาม เล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปการสอนในเพียงเท่านี้ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ